อัตราเร่งของรถคันนี้เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ อัตราเร่งจากความเร็ว 80 ถึง 100 เนี่ยมีมาให้ใช้เรื่อยๆ
ขี่ในเมืองสบายผมว่านะฮะคล่องตัวมีความคล่องตัวสูง ถามว่าช่วงล่างเป็นยังไงผมว่าสำหรับผมนะการเป็น user ขี่ผมว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ หรือใครที่อาจจะ skill สูงหน่อยมันก็สามารถปรับแต่งได้ผมว่า ราคานี้กับสิ่งที่มันได้มาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ
รีวิวจัดเต็ม New GPX Demon GR 200R ปลุกปีศาจสายพันธุ์สปอร์ต ต้องบอกเลยครับว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากๆในช่วงนี้กับ New GPX Demon GR 200R นะครับ ซึ่งได้เปิดตัวกันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง New GPX Demon GR 200R ยังเป็นรถสปอร์ต Full Fairing ล้อ 17 นิ้ว คันแรกของทางค่ายอีกด้วยครับ ซึ่ง New GPX Demon GR 200R มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 198 cc 1 สูบ SOHC 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ขนาดกระบอกสูบและช่วงชักอยู่ที่ 65.5 คูณ 58.8 มิลลิเมตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 17.4 แรงม้าที่รอบ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดหรือ torque อยู่ที่ 17.2 นิวตันเมตรที่รอบ 6,500 รอบต่อนาที แจกน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเทคโนโลยี GPX FI จากแบรนด์ Delphi ประเทศอเมริกา เกียร์ 6 สปีด ส่งกำลังไปยังโซ่สเตอร์ สเตอร์หน้าอยู่ที่ 16 ฟัน สเตอร์หลังอยู่ที่ 47 ฟัน เน้นกำลังรอบต้นและรอบกลางครับ โซ่ยังเป็นโซ่ของแบรนด์ DID ที่มีขนาด 428 แบบมี O-ring อีกด้วยครับผม อ่านกันไม่ผิดครับ เขาใช้แบรนด์ DID มาให้เลยจริงๆครับ โช้คหน้ายังเป็นแบบ Upside Down เบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรก2 pot ขนาดจานดิสอยู่ที่ 276 มิลลิเมตร ความหนาของจานดิสอยู่ที่ 3 มิลลิเมตร เบรกหลังเป็นแบบดิสเบรกแบบ1 pot นะครับผม จานดิสมีขนาด 220 มิลลิเมตร ล้อเป็นล้อแม็กซ์ขนาด 17 นิ้ว เฉพาะรถสีแดงครับที่มีล้อแม็กเป็นสีแดง ส่วนสีดำและสีเทาจะมีล้อแม็กเป็นสีดำนั่นเองครับ ยางหน้ามีขนาด 100/80 ยางหลังมีขนาด 140/70 เฟรมเป็นเฟรมแบบเฟรม truck หรือ Terrace Frame นั่นเองครับ โช้คหลังเป็นแบบโช้ค monoshock multi-link จาก YSS ที่สามารถปรับระดับได้ถึง 7 ระดับด้วยกันครับ ถังน้ำมันมีขนาด 11 ลิตร เรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital LED Meter ซึ่งตั้งค่าเรือนไมล์เป็นแบบ Soft Touch Setting System ที่ไม่ได้มาเป็นปุ่มนูนๆอีกต่อไปครับ เป็นผิวสัมผัสแบบเรียบเพียงแค่สัมผัสเบาๆ บริเวณคำว่า Mode และ Adjust นะครับผม ด้านล่างของจอเรือนไมล์ก็สามารถตั้งค่านาฬิกาเซตทริปการเดินทาง หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนหน่วยระยะทางจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นไมล์ต่อชั่วโมงได้อีกด้วยครับ เรือนไมล์บอกค่าครบถ้วนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิความร้อน ไฟบอกเกียร์ บอกความเร็ว บอกรอบเครื่องยนต์ บอกเวลา บอกทริปรวม ทริปแยก บอกปริมาณน้ำมันครับ เรียกว่าครบถ้วนกันเลยทีเดียว อ๋อแล้วผมลืมบอกไปนะครับผม New GPX Demon GR 200R เนี่ยเป็นรถที่ผ่านมาตรฐาน Euro 4 อีกด้วยครับ น้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 150 กิโลกรัม สายคันเร่งทำไมถึงต้องใช้สายเดียวครับ ตอบได้เลยครับว่าเพื่อความลื่นไหลของการใช้คันเร่งนั่นเองครับ การต่อเกียร์จะเนียนกว่า 2 สายนั่นเอง ไฟรอบคันยังเป็นแบบ Full LED ที่มีดีไซน์โดดเด่นมาก ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้ามีไฟ Daylight มาให้ด้วย และยังมีไฟฉุกเฉินที่ติดมาจากโรงงานให้อีกครับ การออกแบบ fairing ของ New GPX Demon GR 200R เนี่ยต้องยอมรับว่าออกแบบมาได้ล้ำสมัยดุดันมากๆ และการรีดลมของตัวรถเนี่ยทำออกมาได้ดีเช่นกัน สิ่งที่ผมชอบในตัว New GPX Demon GR 200R นั่นก็คือท่านั่งหรือ position ของการขับขี่นั่นเองครับ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่าขับขี่ทั่วไปหรือว่าจะเป็นท่าหมอบนะครับผมชิวหน้าเวลาหมอบเนี่ยท่าหมอบคือรถแข่งเลยครับผมตัดลมได้พอดีกับหมวกกันน็อกเลย ช่วงตัวถังของรถเนี่ยมีการออกแบบมาให้เว้าหลบเข่าครับขนาดพอดีกับคนเอเชียเลยทำให้หนีบถังได้ง่าย ครั้งนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจและก็มาลองด้วยตัวเองมากๆเลยครับเพราะ feeling ดีมากๆเลย เรามาดู feeling ด้านการขับขี่กันบ้างดีกว่าครับ ครั้งนี้ผมได้ขับขี่จากกรุงเทพไปพัทยานะครับผมระยะทางไปกลับเนี่ยเกือบๆ350 กิโลเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการทดสอบรถในครั้งนี้ได้เลยครับ ตัวผมเองมีส่วนสูงอยู่ที่ 177 เซนติเมตรซึ่งส่วนสูงจากเบาะถึงพื้นเนี่ยอยู่ที่ 815 มิลลิเมตรนะครับผม ทำให้การวางเท้าได้เต็มเท้าพอดีเลย ถ้านั่งเป็นท่าสปอร์ตมาเต็ม เวลาหมอบให้อารมณ์คล้ายกับรถแข่ง ถังน้ำมันเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากๆ ทำให้คนมีพุงเนี่ยหมอบง่ายขึ้นนั่นเองครับ มิติของตัวรถอยู่ที่กว้างมีขนาด 747 มิลลิเมตรคูณยาว 2,020 มิลลิเมตรคูณสูง 1,145 มิลลิเมตรครับ ซึ่งตัวรถถือว่าอยู่ในขนาดลงตัวเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือว่าการขับขี่ในสภาวะการจราจรติดขัดเนี่ยทำได้ดีเลยพลิ้วเลยครับ ในการเข้าโค้งหากพูดถึงโช้คหน้านะครับต้องบอกว่าแอบแข็งไปสักเล็กน้อยครับผมเนื่องจากผมเป็นคนที่กดเบรกค่อนข้างหนักเป็นสไตล์ส่วนตัวการขับขี่ของผมเองนะครับแต่ถ้าหากได้ทำการเซ็ตน้ำมันของโช้คหน้าใหม่เนี่ยรับรองว่าขี่สนุกแน่ๆเลยส่วนโช้คหลังที่ได้ของ YS มานะครับผมต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยครับ ซึ่งตัวของโช้คหลังเนี่ยสามารถปรับได้ 7 ระดับอีกด้วย และความยาวของฐานล้ออยู่ที่ 1,350 มิลลิเมตรทำให้การเข้าโค้ง smooth ขึ้นอีกด้วยครับ จุดเด่นของ New GPX Demon GR 200R อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือ ที่วางน้ำหนักของตัวรถนะครับทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถอยู่ตรงกลางรถพอดี เมื่อเราตกหลุมนะจะทำให้แฮนด์แบบรู้สึกว่ามันจะสะบัดหรือว่าส่ายนะครับผม แต่เจ้า Demon GR 200R นะครับก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมทันทีเลยครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์เลย จุดนี้จริงๆ ตัวผมเองขี่ไม่ทันระวังครับไม่ได้จะทดลองอะไรเลยนะครับผมก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อ จุดศูนย์ถ่วงมันดีนี่เองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม GPX ถึงไม่ยัดระบบ ABS เข้ามาให้ ผมต้องบอกตรงนี้เลยครับว่าอาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับรถ 200 cc ครับ ถ้ามองในเรื่องของราคาเพียงเท่านี้ก็ได้ทั้งดิสเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับผม ถือว่าคุ้มมากๆแล้วครับผม ซึ่งในวันที่เราทดสอบเนี่ยมีทุกสภาพพื้นผิวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแห้ง หรือฝนตกหนักๆ เบรกเดิมๆที่ติดมากับรถก็เอาอยู่สบายๆเลย การพลิกรถทำได้ไวพอสมควร เนื่องจากนะครับผมขนาดยางหน้าเนี่ยเป็นไซส์ 100 ครับทำให้พลิกรถได้ไว และล้อหลังที่มีขนาด 140 ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีเลยครับ หากให้ผมแนะนำนะครับผมจะแนะนำให้ใส่ยางหน้าไซส์ 110 ครับ ซึ่งมันจะทำให้feeling การเข้าโค้งของเราเนี่ยมันไปอีกแบบนะครับผม แต่ยางหน้า 120 ไม่แนะนำให้ใส่เลยครับ เพราะจะทำให้ยางหน้าของเราที่ถึงบังโคลนมันจะชิดเกินไปนะครับผม มันจะเหลือเพียงประมาณ 5มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเสี่ยงเลยทีเดียวครับ แถมหน้ายางใช้ไม่หมดอ่ะ มันเปลืองแบบโดยใช่เหตุเลยนะครับผม ถ้าใส่ยาง oversize เกินไปครับ สำหรับบางคนมีคำถามว่าแล้วอาการที่สั่นขึ้นแฮนด์ล่ะมีไหม ก็ต้องบอกว่ามีครับ เพราะว่ามันเป็นรถของเครื่องยนต์สูบเดียวนะครับผม ซึ่งรถที่มีจำนวนสูบน้อยๆเนี่ย มันจะมีอาการสั่นขึ้นมือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผม ถ้าถามว่าสายซิ่งนะครับผมจะให้ปรับเปลี่ยนตรงไหนไหม ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเกียร์ยงเปลี่ยนท่อครับผมแค่นี้ก็ได้อารมณ์สปอร์ตขึ้นมาอีกแล้วครับ รับรองได้ว่าขับขี่สนุกกว่าเดิมแน่นอนครับผม และคำถามที่มักพบบ่อยนะครับผมจะถามว่ารถของ GPX เนี่ยเกียร์แข็งไหม ต้องบอกตรงนี้เลยครับว่า New GPX Demon GR 200R เนี่ยที่ออกแบบมาใหม่เนี่ยเขาได้แก้ไขและพัฒนาตรงจุดแล้วครับผมเรียกได้ว่าทำการบ้านมาดีไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์แข็งเลยเตะเกียร์ได้มันมากๆครับ ในความแข็งของคลัตช์นะครับผมก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่แข็งครับสามารถใช้นิ้วเดียวเกี่ยวได้สบายๆเลย อัตราเร่งนะครับผมของรถถือว่าทำได้น่าพอใจเลยครับ เนื่องจากรถอ่ะเป็นรถที่เน้นใช้งานในตัวเมือง ที่เน้นในรอบของรอบต้น รอบกลางเป็นพิเศษนะครับผมในช่วงของรอบปลายเนี่ยอาจจะไม่ไหลมากนะครับแต่สิ่งที่เราได้มานั่นก็คือแรงบิดในรอบต้นและรอบกลางมาทดแทนเลยครับ ความเร็วสูงสุดที่ผมทำได้กับ New GPX Demon GR 200R อยู่ที่ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ซึ่งน้ำหนักตัวผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 77 กิโลกรัมนั่นเองครับ ส่วนใครที่น้ำหนักเบานะครับอาจจะทำได้เยอะกว่าผมก็เป็นได้นะครับ บทสรุปของ New Demon GR 200R นะครับ เป็นรถที่ขี่ในเมืองสนุกครับ เดินทางไกลๆหรือออกทริปก็ได้ ถ้านั่งให้แบบสปอร์ตมาเต็ม โดนใจสำหรับคนชอบสายสปอร์ตแน่นอน อัตราเร่งในรอบต้นหรือรอบกลางเนี่ยและการเข้าโค้งอ่ะทำได้สนุกเลยนะครับผมทำได้ดีเลย การพลิกรถพลิกได้ไวพอสมควรเลย องศาการเลี้ยวกว้างนะครับผมสำหรับยูเทิร์น ไฟหน้าไฟท้ายส่องสว่างชัดเจนนะครับ รูปร่างตัวรถเนี่ยโฉบเฉี่ยวสวยงามและสะดุดตาเป็นอย่างมากเลย ช่วงนี้นะครับผมก็จะมีราคาพิเศษครับอยู่ที่ 76,500 บาทนะครับ เพียงแค่ไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านหน้าเว็บไซต์ www.gpxthailand.com นะครับ ก่อนวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2563 นี้นะครับผม เฉพาะคนที่ลงทะเบียนออนไลน์เท่านั้นนะครับผม ซึ่งจะได้รับ gift voucher เพื่อเป็นส่วนลด ซึ่งราคาแนะนำขายจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 79,800 บาทเท่านั้นเองนะครับ และต่อที่ 2 นะครับผมเฉพาะ 500 คันแรกเนี่ยจะรับฟรีนะครับผมค่าจดทะเบียนพรบหมวกกันน็อก full face นะครับผมจากแบรนด์ Real นะครับและแจ็คเก็ตสุดพิเศษจาก GPX รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 5,100 บาทเลยครับผมหรือจนกว่าของจะหมดนะครับแล้วก็สีของรถนะครับผมมีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะครับได้แก่สีดำสีแดง แล้วก็สีเทานะครับผม 3 สีนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูตัวจริงได้ที่ศูนย์ตัวแทนจำหน่าย GPX ที่ปัจจุบันมีอยู่มากกว่า 300 สาขาทั่วประเทศได้เลยครับผม GPX เนี่ยรับประกันรถนะครับ 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรนะครับ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงระยะก่อนนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณ GPX Thailand มากๆนะครับที่ให้พวกเราได้ทดสอบในครั้งนี้นะครับผม แล้วกลับมาพบกับการรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่รายการ Mocyc TV รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอไซค์